สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านในทุกวันศุกร์ ครั้งนี้ดิฉันได้กราบนิมนต์พระธัมมนันทามหาเถรี พระภิกษุณีเถรวาทรูปแรกของประเทศไทย เป็นแขกรับเชิญในรายการกราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่คะลูกมีเรื่องติดค้างหลวงแม่อยู่เรื่องหนึ่งคือการพูดถึงเรื่องของรากค่ะหลวงแม่
ค่ะ
ไม่ทราบว่าหลวงแม่มีประเด็นหรือมีอะไรที่อยากจะบอกกับพวกเราเป็นพิเศษในเรื่องนี้คะ
หลวงแม่ตรวจดูชีวิตของเราเนี่ยนะคะไม่ใช่ชีวิตคนอื่นชีวิตตัวเราเนี่ยนะคะว่าที่เรามาถึงจุดนี้ได้นะ เราจะต้องรู้สึก กตัญญูรู้คุณ ต่อปัจจัยต่างๆที่ทำให้ เราเป็นเรามาถึงจุดนี้ แล้วในชีวิตของหลวงแม่เนี่ยหลวงแม่พบว่าสำคัญ ที่สุดนะสำคัญที่สุดคือราก ทาง DNA นั่นก็คือขึ้นไปถึงปู่ย่าตายายนะคะว่าเรามีรากเช่นนี้เราจึงมีความมั่นคงเช่นนี้เรามีรากเช่นนี้เราจึงมีความกล้าหาญคนอื่นเขามองว่ากล้าหาญแต่หลวงแม่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นความกล้าหาญนะคะแต่ว่ามันเป็นส่วนที่เราได้รับการส่งถ่าย หล่อเลี้ยงจากรากที่ดี ทุกอย่างมีราก คนที่นั่งอยู่ทุกคนมีราก คือที่นั่งอยู่เนี่ยดร.กาญจนานั่งอยู่เนี่ยหลวงแม่ก็ไม่ได้รู้จักหรอกว่าเขามีปู่ย่าตายายหรือไม่แต่ การที่เขานั่งอยู่เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าเขามีปู่ย่าตายายเราทุกคนมีปู่ย่าตายาย ประเทศชาติก็มีปู่ย่าตายายของประเทศชาติก็คือมีที่มาที่ไปนะคะ เรา ต้องรู้จากรากของเราเพื่อว่าเราจะได้ฟูมฟักรากของเราให้ได้เลี้ยงดูตัวเราเองในปัจจุบันนี้นะคะให้ดีที่สุดให้ สามารถจะแผ่กิ่งก้านสาขาไปในทางที่ดีไปในทางที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเองเป็นประโยชน์กับผู้อื่นอันนี้หลวงแม่ดึงเข้ามาหาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วตอนที่พระพุทธเจ้าส่งพระสาวกที่เป็นอรหันต์60 รูปชุดแรกเลยนะเรียกว่านักเรียนของท่านชุดแรกส่งออกไปเพื่อประกาศธรรมนะพระองค์บอกว่าจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมหลวงแม่จึงดูว่าในการที่เราจะหล่อเลี้ยงตัวเราเองเนี่ยให้เป็นประโยชน์กับตัวเราเองและให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นอย่างไร โดยการที่จะพยายาม tap to my root พยายามที่เข้าใจถึงรากที่มาของตัวหลวงแม่เอง เพื่อจะได้แสดงความกตัญญูรู้คุณและเพื่อที่จะรักษารากนั้นให้ ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงออกกิ่งก้านดอกใบที่มีประโยชน์ต่อสังคม หลวงแม่มองภาพรวมอย่างนี้ค่ะ แล้วเราทุกคนเรามีราก จังหวัดนครปฐมก็มีรากเฉพาะของตัวเองนะคะ ประเทศไทยก็มีรากที่น่าชื่นชมเป็นของตัวเอง เรามีพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวที่สุดยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของการมีสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ น่าภาคภูมิใจนะคะ ชาวต่างประเทศเขามองดูเราแล้วเนี่ยน่าภาคภูมิใจ เป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าหากว่าเราละเลยไม่สนใจตัดรากทิ้งก็คือเราตัดรากตัวเราเอง
หลวงแม่ค่ะพอหลวงแม่พูดถึงเรื่องนี้ ลูกนึกไปถึงในพิธี บรมราชาภิเษกใช่ไหมคะที่
ค่ะ
กษัตริย์ชาลที่ 3ท่านขึ้นครองราชย์ทำพิธีเป็นทางการเนี่ยกระเป๋าย่านลิเภาค่ะที่สมเด็จพระราชินีของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่าน ลูกจะพูดคำราชาศัพท์ว่ายังไงท่านทรง
ส่งค่ะส่งไป
ค่ะ ท่านทรงไปเนี่ย ลูกเห็นแล้วลูกขนลุกแล้วลูกเกิดความภาคภูมิใจมากๆเลยแล้วก็รู้ว่าย่านลิเภาส่วนใหญ่มาจากทางปักใต้
ค่ะ
ถิ่นเกิดของลูกเองหลวงแม่อยากจะเล่าลูกๆหลานๆในรุ่นหลังให้ฟังได้ไหมคะว่าแม้กระทั่งกระเป๋าย่านลิเภาที่ท่านทรงในวันนั้นเนี่ยมันบอกความหมายอะไรกับเราบ้าง
ค่ะ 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 รากที่มานะคะ คนปักใต้จะภาคภูมิใจ การพัฒนาฝีมือของการทำกระเป๋าย่านลิเภาต้องไป กราบขอบคุณนะคะสมเด็จพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9นะคะที่ท่านไปทรงรื้อฟื้น การฝีมือของบรรดาผู้หญิงเราเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้ประจักษ์กับนานาชาติว่ามันมีความงดงามท่านสานเข้ากับไม่ใช่เฉพาะการถักทอนะคะแต่สานเข้ากับเครื่องทองเหลืองเครื่องอะไรนะคะเพื่อทำให้มั่นคงมากขึ้นลำพัง ย่าลิเภาเนี่ยเมื่อเอามาทอแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้มีวัสดุอื่นมาช่วยเนี่ยมันก็จะไม่คงทนมากแต่เมื่อเป็นรูปทรงกระเป๋าใบที่สมเด็จพระราชินีองค์ปัจจุบันถือเนี่ยนะคะมันได้มีส่วนของโลหะมีส่วนของเงินมีส่วนของทองเหลืองเข้าไปใช้ในงานนั้นยิ่งทำให้เป็นงานที่โดดเด่นสะดุดตาค่ะ แล้วก็เราก็ภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของชาติที่สามารถที่จะส่งผ่าน เรื่องคล้ายๆจะเล็กๆนะส่งผ่านกระเป๋าเนี่ยนะคะนำไปสู่สายตาของนานาชาติได้ค่ะ
หลวงแม่คะแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่า รากอาจจะไม่ได้สำคัญเพราะว่าถือเอาความเท่าเทียมเป็นสิ่งสำคัญ
ก็ลองตัดรากดูสิ ต้นไม้ไหนก็ตามตัดรากดูสิจะไปรอดไหม
ค่ะหลวงแม่
คิดง่ายๆอย่างนี้ค่ะ
ชัดเจนมากๆค่ะมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งพอพูดถึงราก ลูกเคยถามหลวงแม่เพราะว่าเพิ่งมีข่าวคราวใหญ่โตเรื่องของพระที่ต้องปราชิกแล้วก็มีปัญหาเรื่องการอมเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะหลวงแม่ แล้วหลวงแม่ก็ให้ทัศนะกับลูกว่าเป็นเพราะว่ารากลอย หลวงแม่จะมีคำแนะนำสำหรับคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของนักบวชยังไงบ้างคะ
เมื่อ ช่วงท้ายของพระชนชีพของ พระพุทธเจ้านะคะ พระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่าต่อไปเนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าสิ้นแล้วเนี่ยจะตั้งใครเป็นหัวหน้านะพระพุทธเจ้าบอกว่า ไม่จำเป็นจะตั้งใครเป็นหัวหน้าเพราะว่าให้ไว้แล้วหลักที่พระพุทธองค์ให้ไว้ก็คือธรรมวินัยเพราะฉะนั้น การที่เราออกบวชพระภิกษุก็ดีพระภิกษุณีก็ดีออกบวชเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับราก รากคือศีลพรตที่เราปฏิบัตินะคะคือพระวินัยที่มาตั้ง 2,500 กว่าปีนะ แต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะรักษาพระวินัยเหล่านั้นไว้ได้ intact นะคะสืบต่อมาได้และการปฏิบัติตามพระวินัยจะต้องควบคู่จับมือกันมากับพระธรรมนะคะ ในคำว่าพระวินัยและพระธรรมนี้เองที่เป็นรากของเราค่ะรากของเราที่เราเป็นพระภิกษุพระภิกษุณีถ้าเรามีรากที่มั่นคงแล้ว ไม่ว่า ลมบนกระแสลมจะมาแรงอย่างไรนะคะรากเรามั่นคงเราก็ไม่หวั่นไหวไปกับกามกิเลสที่มา ผ่านเงินผ่านทองผ่านผู้หญิงพระเนี่ยนะอย่าให้มีเงินนะมันจะเฉยไฉออกไปเรื่องผู้หญิงได้ง่ายๆค่ะไม่ใช่เรื่องผู้หญิงพูดขอโทษผู้หญิงขอโทษผู้หญิงทั้งชาตินะคะไม่ใช่เรื่องผู้หญิงเรื่องกามกิเลสค่ะเรื่องกามกิเลสซึ่ง วัตถุของกามกิเลสนั้นอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่กามกิเลสนั้นเป็นอยู่ในใจของเราอยู่ในใจของเรานะคะก็ถ้าหากว่า ศีลพรตการปฏิบัติรักษาพระวินัยรักษาธรรมะไม่ได้สอดคล้องมาด้วยกันนะคะมันก็จะหวั่นไหวสั่นคลอนหลุดไปเลยนะคะหลวงแม่ถึงได้บอกว่าการที่เราบวชเนี่ยรากเราต้องมั่นคงรากในพระธรรมรากในพระวินัยต้องมั่นคง
ถ้าจะเปรียบรากที่ว่าเป็นศรัทธาด้วยเนี่ยเปรียบได้ไหมคะหลวงแม่ ที่เราจะต้องเริ่มต้น
ถ้ารากเรามั่นคงนะคะศรัทธาจะตามมาศรัทธา ตัวเราเองนะตัวเราเองต้องศรัทธาในพระพุทธเจ้าเราถึงจะมั่นคงในรากคือปฏิบัติตาม ธรรมวินัยนะคะแต่คนข้างนอกจะศรัทธาเรา ชาวบ้านจะศรัทธาพระชาวบ้านก็ต้องมีปัญญาอย่าเอาศรัทธา อย่างเดียวเพราะว่านกบินได้ด้วยสองปีกคือศรัทธา และปัญญานะคะชาวบ้านศรัทธาถวายปัจจัยเยอะแยะนะคะก็ดูว่าพระท่านเอาไปทำอะไร ถ้าท่านไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ต้องไปถวายท่านมากมายนักหรอกเราจะแสวงหาบุญกุศลนะแสวงหาบุญกุศลได้ด้วยการปฏิบัติในส่วนตน ด้วยไม่ใช่การที่จะถวายพระอย่างเดียว
กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงนะคะเทปนี้เป็นเทปที่ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของรากกลับมาพิจารณาตัวเราเองแต่ละคนว่าเราแต่ละคนสามารถมีวันนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้เพราะเรามีรากที่สืบทอดต่อกันมาคนเราเมื่อไหร่ที่ไร้รากก็เหมือนกับ คนที่ ไม่มีอะไรดีค่ะหลวงแม่อยากจะให้ทิ้งท้ายสักนิดหนึ่ง
ลอยเราไม่มีรากก็ลอยไปลอยไปเป็นขอนไม้ที่ลอยไปในน้ำนะคะน้ำขึ้นก็ขึ้นน้ำลงก็ลงเมื่อไหร่จะได้ออกทะเลก็ยังไม่รู้นะคะไร้ทิศทางค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจงเป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างๆหลวงแม่เนี่ยก็เป็นตัวอย่างคือต้นมะขามที่รากลึก ลมพัดมาก็ไม่สะเทือนสะท้านอย่าปล่อยให้ตัวเราเองเป็นเหมือนขอนไม้ที่หลวงแม่ได้ทิ้งท้ายไว้นะคะกราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงสำหรับการให้ข้อคิดที่เราจะสร้างตัวเองให้เป็นรากที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อไปค่ะกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการค่ะ